สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant วันนี้ฝนตกน้องฟ้าตากฝนนะคะ ปกติน้องฟ้า จะได้เข้ามาอยู่ในบ้านวันนี้พ่อบอกว่าให้น้องฟ้าหัดตากฝนบ้างจะได้แข็งแรง แต่น้องฟ้าอยากกลับบ้านนะคะ อยากเข้ามาอยู่ในบ้านเล่นสารพัดเล่นเลยค่ะ มาดูกันนะคะ น้องฟ้าจะเกเรขนาดไหน แม่จ๋าหนูอยากเข้าบ้านแล้ว แต่อยากให้เขาอยู่จ้ะ ตากฝนจะได้แข็งแรง กำลังรังแกเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยตากฝนเลยค่ะ ตั้งแต่เล็ก จะอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดค่ะ แต่วันนี้ให้เขาตากฝนดูซิว่าจะเป็นยังไง เล่นอย่างเดียวเลยนะคะ อาหารก็ไม่กินค่ะ เหมือนคล้ายๆรังแกบอกว่าอยากเข้าบ้านนะคะ ขุดอย่างเดียวนะคะ ขุดดินใส่ตัวเอง ดูสิ ทำดูสิ ใครว่า ทำดูหน้าสิ ทำหน้างอนอีกเลย ลูกสาวใครวะ ฮะ ใครเกเร เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะเอาหนูเข้าบ้าน เย็นก่อนลูกเย็นก่อน ใจเย็นๆ จะได้เข้าบ้านแน่นอนค่ะ พ่อแม่กำลังทำ อาหารกินอยู่ นะคะ ถ้าเขาอยากเข้าบ้าน ถ้าฝนตกเขาจะทำอย่างนี้นะคะ ขุดดินใส่หลังอย่างเดียวค่ะ อยู่ด้วยกันจะรู้ว่าน้องฟ้าเป็นยังไง อืม น้องน้ำเพชรยังอยู่กลางฝนเลย ทุกคนเขายังอยู่ในฝนอยู่เลย หนูจะเข้ามาทำไม หัด อยู่กับ ฟ้ากับฝนกับแดดหน่อย ดูหน้างอหน้าหยิกเลยนะคะน้องฟ้า รู้ว่าเขาพูดแต่ก็หันหลังให้เลยนะคะ ตอนนี้น้องฟ้ากำลังงอนค่ะ หันตูดใส่กล้องเลยงอน คนงอน คนอะไรวะ เอ๋ย ทำอีกสิ ฟ้าทางนี้ลูกฟ้าทางนี้ ทุกคนเขาก็ตากฝนเหมือนกันนะคะ เขากำลังงอนแม่ค่ะ หันหลังให้เลยค่ะ น้องฟ้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้างอน
มาติดตามกันดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับมีอุบัติเหตุ
คันนะคะ
ตอนหลังประสบผลขับรถกระบะบรรทุกสิ่งเหตุไปด้วยนะครับ ไฟไหม้รถสิครับคันนี้นี่นะครับล่าสุดเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเที่ยง ที่แจ้งดูรถกระบะรถกระบะเลยนะครับอยู่ที่ข้างบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
นะคะ
ตำบลหนองทองอำเภอเมืองจังหวัด
ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ถ้าได้ยืนตากฝน จะทำทุกอย่างเลยค่ะ ขอให้ได้เข้าบ้าน
ส่วนคนก่อเหตุ
แต่ก็ได้เข้าค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องมานอนอยู่กับพ่อกับแม่ทั้งคืนค่ะ
แม่ของนายอาทิตย์เนี่ยเล่าให้ฟังบอก
เพราะว่าน้องฟ้าจะนอนไกลพ่อกับแม่ แม่เขาก็จะไม่นอนค่ะ เขาจะนอน
นายอาทิตย์โมโห
ติดกับพ่อกับแม่เลยค่ะ
ในรอบที่สอง และเห็นเหตุการณ์
มาดูนะคะ ช้าง เขาเล่นเขานอน เขานอนตากฝนนะคะ เห็นไหมคะ แต่มันใกล้หน่อยค่ะ พ่อพันนอน แม่ <laughs> สาวยืนเฝ้านะคะ มีการยืนเฝ้ากันดูดิคะ เห็นไหมคะ หนุ่ม หนุ่มนอนสาวยืนเฝ้านะคะ ดูดิเขาจะล้วงกันอยู่นู่นค่ะ ค่ะ เนอะ ดูเขาเล่นค่ะ คน หนุ่มนอนสาวยืน ทำอะไร เขาบอกว่าเขา นอนเล่น จะลุกได้ไหมน่ะ จะลุกได้ไหมน่ะ อือเสียงดังกึกกึกเลย นะคะ เออ ลุกได้แล้ว มันก็จะลุกนอนติดแล้วนะคะ หนุ่มหล่อค่ะ หนุ่มหล่อสาวสวย เขาจะเอามาผสมพันธุ์กัน เลยเอามาผูกไว้ให้เขารู้คุ้นกันนะคะ ถึงจะให้เขาทับกันค่ะ ถึงจะให้ผสมพันธุ์กันนะคะ จะให้เขาคุ้นเคยกันไว้ก่อน เอามาผูกด้วยกันค่ะ ดูดิ <laughs> เขาเล่นกันใหญ่เลยค่ะ เอ้ย จะเป็นอะไร เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไรคะ ตัวเมียเขาไว้นั้นจับดู เพราะว่าตัวผู้เขาเล่นค่ะ ผูกแค่ถึงกันนิดหน่อยนะคะ เราไปดูใกล้ๆกันนะคะ รับกันมองไม่เห็นเห็นแค่เชือกเดียวนะคะตอนนี้ เออ ช้างใหญ่เล่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เหมือนช้างเด็กๆ วันนี้นะคะ มีแต่ช้างตากฝนเลยค่ะ ตายเลยค่ะ อ๋อ ขอโทษนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ใช้โทรศัพท์เหวี่ยงแรงไปหน่อยค่ะ น้องฟ้าก็โดนฝนนะคะ เขาจะดันเข้าบ้านอย่างเดียวค่ะ น้องฟ้า บ้านน้องฟ้าดินแดงนะคะ สีแดง แจ๋เลย น้องนิ่มก็อยู่กลางฝนค่ะ ไม่รู้ว่าน้องน้ำเพชรตากฝนอยู่ไหม คุณพ่อน้องน้ำเพชรไปตัดหญ้ามาหรือยังก็ไม่รู้คงจะโดน แต่ไม่ได้ยินเสียงเลย น้องฟ้า แม่จ๋าหนูอยากเข้าบ้านเออไม่เอาเหรอลูกเดี๋ยวหนูสู้ๆหน่อยนะ หนูหัดอยู่กลางฝนกับเหมือนคนอื่นเขาบ้าง น้องฟ้าเขาอยากเข้าบ้านนะคะหญ้าก็ไม่กินนะคะ เป็นอะไร หืม ดูเขาจะเอาของเฟี้ยงนะคะ น้องฟ้าเนี่ยถ้าเขาอยากจะไปไหน ถ้าเขาไม่ได้ไปดังใจจะเอาดินเฟี้ยงเลยนะคะ เราจะหลบนะคะ จะหลบ หลบน้องฟ้าก่อนนะคะ เราจะใช้ดินเฟี้ยงเราไม่เอาค่ะ ดูน้องนิ่มเขายืนอยู่ข้างนอกค่ะ น้องน้ำเพชรเข้าบ้านแล้วไม่ได้ตากฝน น้องน้ำเพชรเข้าอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ น้องฟ้ายังตากฝนอยู่ค่ะ ใจเย็นๆนะฟ้า ตากฝนนะคะ น้องฟ้า ดูน้องฟ้านะคะ เขาอยากจะเข้าบ้านมาอยู่ประมาณไหนนะคะ มาดูว่าประมาณไหนที่น้องฟ้าจะเข้าบ้านนะคะ เขาอยากเข้าบ้านแรงนะคะ พ่อไปเอามาแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะประมาณไหน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไม่ได้สนใจพ่อเลย พอแก้แล้ววิ่งเข้ามาเลยนะคะ หนูอยากเข้าบ้าน รู้ไหมว่าหนูอยากเข้าบ้าน คุณแม่ไม่รู้เหรอคะว่าหนูชอบอยู่ในบ้านไม่ชอบตากฝน เข้าบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้สนใจแม้แต่ควานค่ะ ไม่สนใจพ่อควานเลยมาค่ะ เดินมาก่อนเลยนะคะ ยกให้พ่อเขาผูกขาเลยนะคะ พ่อเขามาถึง แม่ก็รู้ว่าหนูชอบอยู่ในบ้าน หนูไม่ชอบอยู่ตากฝน นะ ตาเปลวๆเลย มองหาตาก็ไม่เจอเลยนะคะ ตัวใหญ่สวยๆ สวยมากเลยลูกสาวเรา ทำไมลูกสาวเราวันนี้สวยจังเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ตอนเย็นของวันแม่ค่ะ แต่ฝนตก น้องฟ้าเขาอยากเข้าบ้านจน พอปล่อยขา พ่อเขาปล่อยขาวิ่งมาเลยค่ะ เพราะว่าเข้ามาในบ้านก็ ไม่โดนฝนนะคะ ลูกสาวของเรา เข้ามาไม่สนใจอะไรแล้วกินอย่างเดียวค่ะ อืม อร่อยไหมลูก ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้น้องสายฟ้าเยอะๆด้วยนะคะ จะได้มีตังค่าขนมค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ ช่วยติดตามให้จบคลิปด้วยนะคะ
โอ้โห
เสาบ้านนะลูกเสาบ้านนะ เสาบ้านแม่นะเนี่ย เดี๋ยวมันจะพังมันยิ่งต้นตัวต้นเล็กๆเอง
มันจะดู
อย่าถู
มันจะดูไม่ให้ดูเรื่อง ข้าวเขามีข้าวเขา
เอามาให้กินเลย เพราะเขาบอกว่าให้กินข้าว ข้าวยังเหลืออยู่เยอะแยะ เอามาให้ลูกสาวกินเลย
ไม่หันไม่ข้าวเต็มโมง
นี่ค่ะข้าวพ่อเขาจะป้อนข้าวนะคะ ป้าอาปากรอเลยค่ะ อร่อยแล้วสิ ได้กินข้าว อืม อร่อยค่ะ อร่อยพ่ออร่อยจังเลย มีเยอะๆไหม ลูกสาวเรากินข้าวนะคะ อร่อย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้น้องสายฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ